ถ้าคุณจะรับใหม่คุณต้องลบเพื่อนเก่าออกบ่ซ่านอืม ยายอ้วนก็เลยบ่ได้ลบ
เพิ่มลูกชิ้นสี่สิบบาท
เพิ่มอีกสามสิบ
จ้า อยากอยู่ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สดอยู่นะคะเฮ็ดแนวใดมันพอดีไปพ้อหมู่ หมู่ก็กำลังนั่งตำอันใบสาบเสืออยู่เพิ่น เอามาเฮ็ดหยังเหรอยายก็เลยถาม ได้ไง ก็ช่วยกันแหละเนาะ คนบ้านเดียวกันก็ช่วยกันเนาะอืม แม่นบ่พี่น้องอืม เขาว่าให้ให้เอาใบแอนสาบเสือมาตำก็บ่มีแถวนี้เนาะ ก็บ่อยู่บ้านเฮาพุ่นจักสิมีอยู่นี่มันบ่มีใบแสบสาบเสือมาตำแล้วก็บีบเอา โบสถ์สูงที่สุดแล้วก็สวยที่สุดเพราะว่า โบสถ์นี่จะโอบด้วยไม้ ไม้ เร่งมือเร่งมือกันนะทุกคนเร่งมือกันมีคลิปก็ใส่ก็เลยไปได้แค่ใกล้ๆตรงนี้ไปไกลไม่ได้นะคะ และอีกอย่างพ่อใหญ่แกก็ ไม่ค่อยรับบ่ได้เขาบ่ให้รับแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะมาขอบคุณมากๆมาส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ยายอ้วนขอบคุณมากค่ะ สู้ๆกัน เออช่วยกันผัวเมียก็ช่วยกันเดี๋ยวคนอื่นเขายังช่วยกันเลยนี่มาให้เรา เล่นอยู่คนเดียวเล่นอยู่คนเดียวได้ไงบ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปวัดมือเป็นมือนี่ก็ส่งคึมคึม คึมคึมก็เลยว่าสิไปก็เลยบ่ไป แต่ว่าต้นแต่ว่าก็มีมาให้สุคนบะ <laughs> แต่ว่า <laughs> บางเทื่อก็ เออ เนาะ สวัสดีพี่น้องปองป้ายสุขุสุขคนสวัสดีเพื่อนชาวเรียวชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่า เฮ็ดจังไดบ่ได้เมื่อเนาะบ่ได้เมื่อคันเมื่อก็สิได้เฮ็ดอันมักหัวไว้อยู่ดอก เขาว่ามันอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหน สองวันแล้วอ่า มันเป็นคึมๆเหมือนฝนจะตก เริ่มมาแล้วอาการต้องหายากิน เป็นคนภูมิแพ้เป็นอะไรง่าย อืมถ้าคนเป็นไข้มาอยู่ใกล้ๆก็ติดไข้ไว และ สิบคนยี่สิบคนประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็ได้เยอะเอง พอพอเราได้เยอะแล้วเพื่อนเขาก็จะตามวันวีทุกวันล่วงทุกวัน หัวล้าน หัวล้านหมดแล้วนะคะ เออ ยายอ้วนยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนมาทุกคน ผ่านไปผ่านมาแวะได้กระสู่คือเก่า มาน้อยมาหลายกะดีใจคือเก่าดีใจคือเก่าพี่น้องอืม อืมขอให้มาสักเออ ยายอ้วนยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนมาทุกคน ผ่านไปผ่านมาแวะได้เด็ดอัน ไปอันนั้นคลิปเพื่อนไปตอบเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็เลยยังยังบ่ทันได้หาหาเวลาของน้อยมีคลิปหลายก็ส่งหลาย มันก็บ่ได้จำกัดว่า เฮาสิส่งมื้อละจักคลิปมื้อละจักคลิปแต่พยายามให้มันได้หลายที่สุดแหละเพราะว่าอันภาษาไทยเขาเอิ้นใบสาบเสือ อยู่บ้านมันมีอยู่ หรือว่าเขาตัดถิ่มหมดกับประจักษ์ดอกพี่น้อง เอออ้าวเหรอคะที่ไหนคะ โอ้ยตรงนี้หนาวเลยยายอ้วนเนี่ยขนลุกเลยเนี่ยเปิดพัดลม เบอร์เล็กมากเล็กสุด <laughs> ไออีหลีล่วงหัวหลานมาดิ หัวหลาน ผมเหลือหน่อยๆผมแห้งจะเส้นหน่อยแห้งจะเหลือหน่อยมัน <laughs> หัวล้านหมดแล้ว หัวล้านหมดแล้ว ผมร่วงผมร่วงซุมือซุมือขณะอาม่า มักผมคงให้หายผมร่วงบ่สั่น หาแถวนี่กับบ่มีเด้อพี่น้องมันถึงสิย่างเข้าป่าไปพูนข้างหลังมันมีป่าอยู่ ก็จะมีแต่ถ้าไปก็ไปแต่ทำบุญนะคะ ไปแต่ทำบุญไม่ได้ไปเที่ยว เออไปทำบุญกัน อืม แต่หมดเวลาเที่ยวบ่ดีดอกพี่น้องบ่ดี ผมเส้นใหญ่มันงอกกระซางมันอย่าให้มันร่วง เนี่ยอ้วนพยายามได้ผมงอกอยู่เด้ เพราะว่า เอ ไอ อันต้องการคลิปหลายอืมให้เขาส่งลงลงไปหลายๆคันลงหน่อยเพิ่นก็ว่าน้อย เออ ยังบ่ได้หาโมงตรงคือเก่า <laughs> มีแต่มีแต่เลททุกวันนะเดี๋ยวนี้เลททุกวันค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ คือว่าเป็นหนาวหนาวคักแท้พี่น้องพี่น้องหนาวบ่นี่ เดี๋ยวอ้วนคือเป็นหนาวหนาวเย็นเย็นคักแท้จ้า หายหมดแล้ว หายหมดแล้วนะคะ อืมลบคลิปหลายๆไลฟ์สดพร้อม เดี๋ยวมันจะหายเองเดี๋ยวอ้วนเขาบอก มันเต็มอัตราแล้วเต็มมันเต็มแล้วถ้าถ้าจะขอเพื่อนถ้าจะรับเพื่อนใหม่ก็ต้องลบลบคนเก่าออกก็ไม่กล้าไปลบอันภาษาไทยเขาเอิ่นใบสาบเสือ อยู่บ้านมันมีอยู่ หรือว่าเขาตัดถิ่มหมดกับประจักษ์ดอกพี่น้อง เออไปนะคะ อืม สู้ๆให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเฮงปังๆ ลบลบได้จักหน่อยแต่บ่คงสิบ่ทันหมดแหละยายอ้วนก็สิไปหาคอยไปหาลบให้หมดแหละเพราะว่า อันนี้มัน ส่งพลังบวกมาส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ เออเราก็ไปเดินไกลเขาก็ยอมนะคะเพราะว่าเขาอยากมา เขาอยากมาบางคนเขาศรัทธาหลวงหลวงปู่เขาก็มามากราบไหว้มันก็บ่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกนะคะ เออ มันก็อยากได้เหมือนกันนั่นแหละเออไม่ว่าใครก็อยากได้เหมือนกันวันใหม่ก็ได้เพราะว่า บางคนก็เพื่อนมาหาเยอะเนาะ เพื่อนมาหาเยอะถ้ามาวันนี้ไม่ทันจ้าขอบคุณค่ะทำทำไปสมงจะค่อยไปล้างออกมาสั่น ยายอ้วนก็เลยว่าโอ๊ยหาแนมหาแถวนี้มันจะมีต้นไม้มีป่าอยู่แต่มันบ่เพลงเขามา ยายอ้วนก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวยายอ้วนสิไปไล่ลบอยู่ดอก จะมั่วมั่วปีที่แล้วได้เท่าไหร่ สิบหกล้านหรือเท่าไหร่แต่ว่าค่าไฟมันก็แพงนะ ค่าไฟวันหนึ่งวันหนึ่งเพราะว่า เอ ไอ อันต้องการคลิปหลายอืมให้เขาส่งลงลงไปหลายๆคันลงน้อยเพิ่นก็ว่าน้อย เออ บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปวัดมื้อเป็นมื้อนี้ก็ส่งครึมๆครึมๆก็เลยว่าสิไปก็เลยบ่ไป แต่ว่าตอนเขาได้ยินเสียงเพลงในงานเขาก็ว่าเขาเขามามันก็สิผิดเขาคือกันยายอ้วนก็ไปลบพยายามว่าสิหาลบคลิปอันใดมันมาขอเราเหมือนเดิมเหมือนกัน ขอกันไปขอกันมาอยู่นี่แหละ <laughs> ขอกันไปขอกันมานะคะเด็ดอัน ไปอันนั้นคลิปเพื่อนไปตอบเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็เลยยังยังบ่ทันได้หาหาเวลาก่อน ร่วงไม่หยุดร่วงไม่หยุด หวีย่ำใดแม่นออกย่ำนั่นหวีย่ำใดแม่นออกย่ำนั่นบ่มีว่าบ่ออกออกตลอดเอามือสางซื่อๆก็ออกสาผมซื่อๆก็ออกวันนี้หาเพื่อนไม่ทันก็วันใหม่ก็กลับไปหาเพื่อนเหมือนเดิมนะคะเราต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ปีที่แล้วได้เท่าไหร่ สิบหกล้านหรือเท่าไหร่แต่ว่าค่าไฟมันก็แพงนะ ค่าไฟวันหนึ่งวันหนึ่ง <laughs> ผมเส้นหน่อยมันมันมันหากมัน น้อยเดียวน้อยเดียวหากมันบ่เลิกมันบ่คือผมเส้นใหญ่เออคนดู อืมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคน คนจะดูเราเยอะหรืออยู่ดูเราน้อย อืมนาทีมันก็จะไหนไม่ค่อยเป็น ไปไหนไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลยไปใกล้ๆนี่แหละเพราะว่า ไปไกลไม่ได้ไม่รู้จักที่ สิบคนยี่สิบคนประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็ได้เยอะเอง พอพอเราได้เยอะแล้วเพื่อนเขาก็จะตามหันมีหลายเวลากวดบ้านนี่โอ้ยอีพ่อไอแม่เอ้ยจักมาจากไสมีมีอยู่ของเจ้าของผู้เดียวแหละของคนของพ่อใหญ่บ่มีดอก <laughs> คนภูมิแพ้นี่ไม่ดีนะ ไม่ดีไม่ดี ไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงอ่อนแอ <laughs> อ่อนแอคลิปลงไปเยอะๆจะได้ผ่านไวๆนะคะ จะได้ยอดวิวเยอะๆเออมีคลิปก็ลง มันบ่ถูกต้องมันสิผิดกฎเขาเนาะผิดกฎเขา เออบ่น่าไล่เลยยายอ้วนก็ได้บ่น่าไล่ในงานเลยแต่อัน ไปอันนั้นคลิปเพื่อนไปตอบเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็เลยยังยังบ่ทันได้หาหาเวลาโลบห้องทุกๆคนผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ แวะได้นะคะแวะได้นะคะยินดีต้อนรับหมดทุกคน แหนม แหนมบ่ไหวกินกับข้าว นะคะ บ่มีบ่มีแนวกินฝนหยุดตกหนาว อ๋อก็ค่อยค่อยๆมาเรื่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เยอะเอง เดี๋ยวยายตกไปสามสี่คลิปพลบาหน่อยเด้ เออ จะค่อยสิไปเอาหมองใดเนาะพี่น้องแต่ว่าคันมีเพลงเข้ามามันก็ได้หลายคลิปอยู่ดอกว่าอันใหม่ก็ได้เพราะว่า